ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
คนนี้ต้องนินทากูแน่ คนนี้ต้องด่ากูแน่ คนนี้ต้อง มันจะเป็น feel นั้น เพราะฉะนั้นน่ะ ที่รักเชื่อจ้าว่าอะไรปล่อยผ่านได้ผ่าน จริงๆ และมันจะมีความสุขจริงๆ ทุกคืนจ๊ะจะต้องนอนฟังธรรมะทุกคืนมันเปิดแอปอื่นไม่ได้เนาะ อยากจะให้ดูว่าแอปสีแดงของจ๊ะที่จ๊ะแบบเวลาเราฟังอะไรบ่อยๆมันจะขึ้นอันนั้น มันเปิดได้ไหม เปิดได้ไหมอะ เนี่ยพอเปิดมาก็จะเป็นอันนี้เลย เห็นปะ จ๊ะนอนฟังหลวงพ่อฤาษีลิงดำทุกคืน การนอนฟังธรรมะที่รักไม่ต้อง นอนฟังแล้วต้องมานั่งคิดตามทุกอย่างไม่ต้อง นอนฟังแล้วให้หลับไปเลยนั่นก็ได้บุญแล้ว เชื่อจ๊ะเลย ชีวิตจ๊ะได้ดีทุกวันนี้ 1จ๊ะกตัญญูกับพ่อแม่ 2จ๊ะรู้คุณ บางทีเราทำกตัญญูไม่ได้แต่ต้องรู้คุณคน เราต้องรู้คุณคนที่ให้โอกาสเราทุกคน นะคะ 3สวดมนต์ทุกคืนจะสวดมนต์ทุกคืน การสวดมนต์ไม่ได้ช่วยให้กรรมเราเนี่ยหายไปนะคะ หลวงพ่อจรัญบอกนะคะ การสวดมนต์ไม่ได้ช่วยให้กรรมเราหายไปแต่ทำให้กรรมที่หนักเบาลงได้หรือวันไหนที่เรารู้สึกว่าดวงเราตกหรืออะไรเงี้ยการสวดมนต์จะช่วยนะคะ แล้วก็ฟังธรรมะนอนทุกคืนจะฟังทุกคืนหลวงพ่อฤาษีลิงดำทางหนีนรกที่รักไปทำตามจ้าเลย ส่วนบูชาพ่อแก่หรือจะอะไรอย่างนี้อันนี้เป็นปลายเหตุ ปลายสุดๆแล้วนะคะพ่อแก่เนี่ยที่จะบูชาเพราะบ้านจ๊ะเป็นลิเกแล้วจ๊ะก็รักเคารพพ่อแก่ จ๊ะก็เจอปาฏิหาริย์ของพ่อแก่เยอะแต่หลักๆแล้วถ้าเราไม่ใช่จ๊ะถ้าเราไม่เคยให้ใครเลยไม่เคยทำบุญเลยไม่เคยกตัญญูเลยขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียว เอาง่ายๆขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์สมมติเราเป็นมิจฉาชีพแล้วขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าขอให้โกงคนนี้ได้ยอดเท่านี้นี้ จะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ช่วยเข้าใจ feel นี้ไหม นั่นแหละ ฟังธรรมะของหลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะ <laughs> สวดมนต์บทไหนบ้างพี่จ๋าหนูเปิด Google สวด2 ชั่วโมงทำได้3 วันที่รักทำได้อยู่3 วันใช่ไหม เริ่มแรกสวดอะไรรู้ปะ อิมินา ใช่ไหมอรหัง นะโมอิติปิโสสวาสุปฏิปันโนพาหุงเริ่มแรกแค่นี้เลย แล้วค่อยๆขยับ ค่อยๆขยับนะที่นี้ถ้าพี่จ๋าแนะนำ <laughs> ค่อยๆขยับของพี่จ๋าก็คือชินบัญชรแล้ว <laughs> หรือว่าใดๆก็คือหลวงพ่อหลวงปู่ดู อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ โดนโกงตลอดชีวิตเลยค่ะแต่พ่อแก่ก็ช่วยมาตลอดจะมีความรู้สึกนั้นจริงๆนะ แต่เป็นความรู้สึกของเราเองไงอะไรเงี้ย นะคะคือถ้าพูดกันเรื่องนี้ยาวเลยว่า ทำยังไงและที่รักสังเกตชีวิตจ๊ะนะจ๊ะเกิดจากลบเลยก็ว่าได้เพราะว่าจะเกิดจากการคันหูคนด่าจ๊ะเนี่ย เกือบทั้งประเทศณวันนั้นจ๊ะโกรธมากๆแต่พอวันนี้เรามองที่เหตุ ก็คือมึงเต้นก็น่าด่าจริงๆเข้าใจ feel ปะ เสียงก็น่าด่าจริงๆทุกอย่างน่าด่าหมดเลยแล้วเขาไม่ได้รู้จักคุณว่าคุณเป็นคนยังไง ก็ควรโดนด่าณวันนี้คิดได้แต่ณวันนั้นโกรธมากทำไมต้องมาด่าฉันฉันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะฉันไม่ได้ คุณบอกฉันขายตัวฉันขายตัวฉันจะร้องเพลงวันนั้นเหตุผลบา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 แต่วันนี้เราโตขึ้นเราก็มองอ๋อโอเค อะไรอย่างนี้ โตขึ้นความคิดก็โตขึ้นเราก็ต้องเข้าใจคนอื่นมากขึ้นแต่เมื่อไรที่เราเจอคนที่เขาเอาเปรียบเรามากๆที่รักก็ไม่จำเป็นต้องไปอาฆาตแค้นหรือต้องไปเกลียดเขา หรือว่าต้องไป เอาเปรียบเขากลับ ที่รักเดินออกมาแค่นั้น และให้คิดเสมอว่ามันอาจจะเป็นกรรมเก่าไหมล่ะเมื่อชาติที่แล้วฉันอาจจะไปเคยทำเขาไว้เข้าใจ feel นี้ไหมที่รักแค่นั้นน่ะที่รักก็มีความสุขแล้ว วางได้ วางได้นั่นคือสุขจริงๆ จริงๆไม่จำเป็นต้องวางให้ ร้อยเลยอะที่รักถ้าวางร้อยได้เนี่ยนั่นคือที่รักสุขสุขสุขจริงๆแล้วแบบว่าอย่างพระอภิญญาอะไรอย่างเงี้ยที่ท่านแบบว่าปฏิบัติมาเยอะนั่งวิปัสสนาเยอะๆเนี่ย นั่นท่านไม่มีความทุกข์แล้วนะ แต่เราอะยังไม่ถึงจุดนั้นเราก็ยังเป็นมนุษย์ที่มีรักโลภโกรธหลงแต่ที่รักสิ่งที่รักต้องมีที่รักก็ต้องมีเมตตา เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะคะ พรหมวิหารสี่นะคะ ที่รักลองต้องไปมีให้ได้นะคะ เชื่อจ๊ะ ทำไมต้องเชื่อจ๊ะที่รักชีวิตจ๊ะเนี่ยมันเกิดจากลบและจ๊ะเดินขึ้นบันไดอ่ะเข้าใจไหมจ๊ะเดินขึ้นบันไดค่อยๆเดินขึ้นมาจนวันนี้มา13-14 ปีอ่ะ แล้วชีวิตจ๊ะมันดีดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นจากจ๊ะที่เกิดจากจ๊ะคันหัวที่รักเข้าใจ feel นี้ปะ จ๊ะไม่ได้มาพูดเพื่อแบบเป็น life coach และที่รักต้องมาเปิดคอร์สกับจ๊ะไม่ใช่ feel นั้นนะไม่มีผลประโยชน์อะไรใดๆนะแต่อะไรที่มันดีอ่ะจ๊ะก็จะบอกทุกคน แค่นั้นนะคะ ใส่บุญมาแล้วค่ะจริงๆจ๊ะเป็นคนใส่บุญนะคะถ้าได้ติดตามจริงๆไม่ได้ฉับฉวยนะคะ จ๊ะเป็นคนใส่บุญมากๆมากๆมาก มากแบบ จ๊ะสามารถมีเงินล้านหนึ่งแล้วจ๊ะทำบุญได้700,000จริงๆนั่นคือจ๊ะ ทำไมไม่ทำล้านหนึ่งเลยล่ะ 300,000จะเอาไว้ดูเลี้ยงดูครอบครัวจ๊ะพ่อแม่จ๊ะจ๊ะยังมีพ่อแม่จ๊ะไง แต่สำหรับตัวจ๊ะจ๊ะ มีบ้านปลายของจ๊ะอยู่แล้วจ๊ะจะทำอะไร เข้าใจฟีปะ นะคะ เดี๋ยวจะไปแล้วนะคะ ก็ แต่จริง ๆ แล้วการที่เราบอกอย่างเงี้ย คนที่คิดได้คิดไม่ได้ก็แล้วแต่เพราะว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นกรรมนะคะ แต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนฟังแล้วเออฉันปลงแล้วเดี๋ยวคืนนี้ฉันจะเริ่มไปสวดมนต์กราบพระก่อนคืนนี้ฉันจะไปฟังธรรมะ แต่บางคนฟังแล้วรู้สึกว่า ไร้สาระมากเลยกดออกนั่นอาจจะเป็นกรรม ที่เรายังมองไม่เห็นทางสว่างของชีวิต เข้าใจ feel ปะ เออ มันมีจริง ๆ ที่รัก แต่จ๊ะโชคดีหน่อยครอบครัวเกิดมาจากการทำบุญอยู่แล้ว นะคะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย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  ไปทำงานก่อน